โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ตัวจะเอาสาวมานวดที่บ้านนะ
มันไม่ใช่บ้านโอเวอร์
ไม่พี่พี่ไอเจนี่เข้ามายังเนี่ย
บ้านโอเวอร์อยู่ข้างๆ
ไม่ครบ
ไหนกลางแล้วกัน
อยู่ขวามือไงพี่เจมาหรือยัง
เขาเบิกไปห้าอัน
มินยูอ่ะมินยูอ่ะ ขอจอมินยูอ่ะ
อากากินังครับดูดูให้หน่อยได้ไหมครับว่ามีใครสีฟ้าในตัวไหมขาดไปอันหนึ่งครับ
เออเอ้ยเพื่อนเช็คให้หน่อย ว่ามีใครมี tag dog tag สีฟ้าอยู่ไหม เป็นตัวหน่อย
อ่าเช็ค dog tag นะที่เหลือฟังนะที่เหลือฟังที่เหลือฟัง
นั่น
ที่เหลือฟังนะครับ เดี๋ยวจะมีของ รางวัลพิเศษเล็กๆน้อยๆให้สำหรับการ test บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะ test เกี่ยวกับเรื่อง section เราบอกไว้ก่อนเลยว่าฝั่งกากีนัง ฝั่งกากีนังเป็นฝั่งรับเชิญเข้าบ้านได้เลยครับ ตั้งมุมได้เลย NTR เป็นคนบุกขอรอบเดียวพอขอรอบเดียวพอ
หลงทางแต่หามันดีกูตอนนี้
เออกูจะเดินบ้านไม่ทั่วเลย
บ้านตรงไหนวะ
ดูดูดูฝั่งซ้าย
ว่ามันคือการเล่นซ่อนแอบ
เล่นหน้าบ้านใช่ไหมเล่นหน้าบ้านหรือเล่นในบ้าน
ชั้นบน
วิ่งขึ้นข้างบนเลย
ไปละเฮีย
พี่เจอยู่ไหนวะพี่เจอยู่ปะ
ไอ้กูจองบันไดแล้วกันตรงนี้
เนี่ย
เฮ้ยกูมุมนี้เลยมุมนี้เลยเอ้ย
มุมนี้เลย
ขออนุญาตเล่นไม้มุมนี้นะ
ครับผมครับผม
ตรงนี้เฟี้ยวอยู่
เดี๋ยวหนูเป็นฝ่าย
พี่พี่ขึ้นขึ้นมาข้างบน
เฮ้ยฟังนายกก่อนเงียบก่อนฟังนายก
ตรงตรงตรงนี้มันมันปีนได้แค่ตรงนี้นะ
ไอเลี่ยม
ได้ครับเจอบ้านเดี๋ยวแจ้งครับ
มินยู บอกเขารอหน่อยได้ไหม
น่าจะใหญ่ไปครับเอ้ยพี่พี่พี่ออมพี่ออมรอไปพี่พี่มินยูกำลังมาครับพี่ขอแป๊บเดียว
ไหนไอเลี่ยมอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนครับพี่
ถ้าพร้อมแล้วบอกพี่นะ
เฮ้ยสู้ๆนะเว้ยข้างล่าง
เอ้ยไปหนึ่งไปหนึ่ง
ไม่ไม่ไปนึงมึงเอาปืนหลักได้ไหมที่อยู่ข้างบนอ่ะที่เหลือไปข้างล่างได้ไหม
เอ้ยพวกมึงไอ้แค่ประตูทางเข้าแม่งมีกระตี
แล้วปืนเสริมมาไอเลี่ยมไอเลี่ยมแล้วปืนเสริมมา
ต้องดูดีๆด้วยนะ
ปืนเสริมไปเล่นข้างในไปเล่นไปเล่นในไฟเลย
ก็ใช้ไงก็คือมึงมันคือมึง
ไม่ให้เล่นให้เล่น
แยกซ้ายขวาได้
เรียกมันว่าจริง
โอ้ยค่อยๆพูดกันหน่อยได้ไหมมึงดูเหมือนเด็กเลยอ่ะ ไม่รู้
เล่นข้างล่างเลยพี่
มึงก็กระจายกันนะเพื่อน เมกะโฟนกับผม
ต่อยต่อยต่อยกันเลยต่อยกัน
ต่อยกันรู้ต่อยกันรู้
เฮ้ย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 มึงมึงมึงฟังหน่อยทางทางนี้เขาเข้ามาได้นะเว้ยทางข้างหลังเนี่ยทางลงรถเนี่ย
เข้าได้
รอไม้ค้ำเลยพี่เอาไม้
มันก็รับรับรับทางใกล้ๆกันก็ได้
ก็เข้าได้นะข้างหลังเนี่ย
รับทางที่ปืนยิงได้
มันมีบางมุมที่ยิงไม่ได้เว้ยเลี่ยมมัน
ทำไมเรา
กูตรง
เราเล่นบันไดเนี่ย
ต้องหมุนเอาเอเจต้องหมุนเอา
ไม่กูรู้สึกว่ากูควรไปอยู่ชั้นหนึ่ง
บันได
ไม่ก็ไปแบ่งกันอยู่ข้างล่างเลยพี่ไม่ต้องไม่ต้องอยู่ชั้นนี้
ด้านล่างมันก็จะโล่งกัน
คนเล่นปืนเอาเอดีมาให้
เออเอาเป็นว่าเล่นไปก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
ลงยังไง
คิดมากกันเพื่อน
ลงลงยังไงเนี่ย
ตรงนี้ดิพี่
ถือมาได้ดิตรงนี้
เพราะไม่มีใครไม่มีใครมาหาพี่ได้นี่มันมีประตูฝั่งเนี้ยเห็นใช่ปะ
เอเจฟื้อว่ะเอาไม้ดักบันไดด้วย
ประตูตรงไหนพี่
คนแบบแยกสีมองไม่รู้
ข้างล่างเพื่อน
แม่พี่ดูมุมเลย
พร้อมแล้วครับพี่
ไปนึงไปนึงรอมินยูมินยูมายัง
เราเรามินยูกับพี่เรามินยูอยู่พี่
เขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว
ถือไม้เลยเพื่อนถือไม้ต้องถือไม้จริงต้องถือไม้จริงเพื่อน
ถือไม้ถือไม้
กระจกยิงไม่ทะลุ
ปืนเข้ามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตีไม้ไปอัด
กระจกยิงไม่ทะลุไม้ไม้อัดดีไม้อัด
เขาไปอ่านเลยเพื่อนเขาไปอ่านเลย
ถือถือ
เอาไม้พี่เก้าแล้วพี่
ถือถือ
ไปเลย
ทะลุไปเลยตายเพื่อนตาย
ชุบหน่อยชุบ
ทะลุไม่ได้มันเดินติดประตู
ตีเลยไม้เข้ามาเข้ามาไอ้ยาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้าไปลึกๆเข้าไปลึกๆชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยอย่าฆ่าเพื่อน
ชุบเพื่อนหน่อยดีเพื่อนตาย
ไปข้างนอกชุบ
พี่เขาอุ้มมาปะวะ
ใครชุบออกไปข้างนอก
ผมได้มิเกลได้
ไปดันเข้ามาข้างหลังเลยดันเข้ามาข้างหลังเลย
พี่เขาชุบพี่
ไอ้ยาดันเข้ามาอีก
โอเค
ของแขนพี่
ไม่ไม่ออกมาด้วย
จะชุบหมด
เจตนาเราไม่ได้ตั้งใจ
เขาชุบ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 
พยายามชุบเพื่อนด้วย
การกินน้ำชุบการกินน้ำอย่าอย่า
ไอ้ยาชุบเพื่อนด้วยไอ้ยาชุบเพื่อนด้วยดันขึ้นมา
การกินน้ำชุบด้วยการกินน้ำ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเพื่อนเพื่อนยิงหน่อยยิงหน่อยพี่พี่พี่
น้องพี่โดนไหล damage มากเลย
ลำมากพี่ลำมากชุบกันด้วยอุ้มอุ้มออกมาด้วยออกไปเลยอุ้มออกไปเลย
ตายขึ้นขึ้นมาไปไปไปรอแล้วไป
ยิงไม้ยิงกูหน่อยยิงไม้ยิงกูหน่อย
เฮ้ยเล่นปืนด้วย
ไม่ตายไม่
เข้ามาเข้ามาเข้ามาข้างหลัง
อย่างเยอะเลย
ชุบเพื่อนด้วยไม่ตายไม่ตายชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย NTR
มันมีเจนเช็คเจนหน่อย
ในบ้านมีแต่ NTR และไม่มีนะแก๊งเรา
อย่าโดนเสาเว้ยอย่าโดนเสาเว้ย
บ้านมีแต่ NTR
พอศพหน่อย
เฮ้ยเห็น
มีตัวชุบมีตัวชุบมีตัวชุบมีตัวแอบชุบฮัลโหลมึงไม่มีไม่มีคนเฝ้าศพอ่ะ
เอ้าผมฟังเองผมฟังเอง
เฮ้ยมีตัวแอบชุบ
เขาไม่เขาไม่พี่
ขึ้นไปเยอะเยอะฟังใบหน่อยฟังใบทะลุเข้าไปปืน
ล้ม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 
อย่าแย่งกันปิดดันเข้าไปก่อนอย่าแย่งกันปิด
ไอ้เขาเฝ้าศพดิเขาเฝ้าศพดิเขาเฝ้าศพไว้อย่าเอาออกชุบเฝ้าศพไว้เฝ้าศพไว้เฝ้าศพไว้
สวยมีตัวการหลังแบบมึงอยู่ก็อุ่นใจ
รออะไรอ่ะ
ข้างนอกเต็มเลยเชียวมึง
เล่นอู่ก็ดีอยู่นะ
อันนี้เกลปั๊มเกลเกลค้างอุ้มอยู่ไม่เห็นเหรอหัวตั้ง
ขอบคุณมากขอบคุณมากทุกคน
ค้างอุ้มอยู่โดนตีหัว หัวชี้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวของเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปให้ที่เซิร์ฟหลักนะ
ได้ครับนะ
ของเอาไว้เซิร์ฟหลัก
ขอบคุณมากครับ เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยค่ะ
เอ้าเฮ้ยกิไปรถเราอยู่ไหน
ครับ
เราเรา
NTR ครับ
เฮ้ยต้องไปเตรียมตัวตรงนู้นแล้ว
โอ้ย NTR ด้วยครับขอบคุณครับ
น้องชายด้วยครับหมอ
หน่อยสิหน่อย
เรียบร้อยค่ะ
พี่เลิฟพี่โซแมน
ขอบคุณนะคุณหมอ
กลับไม่กลับกลัวเฉา
ปีครับปี
ฉีดยาที่ใครครับ
เอาไม่ทันแล้วกูปั๊มยาไปแล้วฉีดยา
ก็กีนังครับเดี๋ยว บอกวิลเลียมว่าถ้าจะคุยกันคุยตรงนี้เลยก็ได้นะครับ
ได้นะ
ครับจะได้ไม่ต้องย้ายไปไหน
พี่วิงเลียง
ว่าเกล
บอกว่าถ้าจะคุยกับสภาคุยข้างหน้าตรงหน้าบ้านเลยนะนะ
คุยคุยคุยตรงนี้ได้เลยครับ จะได้ไม่ต้องจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ถ้าจะคุยอะไรกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เออท่านนายกชุบออตั้งนานเลย
ชุบ ตายเหลือลงรถดิ
อันนี้ไม่ถึงใครคุยกับใครครับสภาหรือว่าถึงว่าผมคุยกันเอง
หมายที่หมายที่เราจะคุยกันเมื่อกี้ครับ
โทษครับโทษครับ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ครับ
เราจะได้คุยกัน
ตายเรือ
จะได้ไม่ต้อง
ตายเรือเลือน
ผมบอกเลย
แต่คนนั่งขอบเป็น
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวของไปให้ที่เซิร์ฟหลักครับ
โอเคครับขอบมากครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ ลองลองลองดูข้อผิดพลาดกันก็ได้ครับแล้วก็
รวมแลน
สนุกไหมสนุกไหม
กลับไปรวมแลน
เฮ้ย กากีนางมึงไปเก็บแบนน้ำตาลแล้วมึงออกเมืองแล้วเจอกูห้องประชุมเลยเพื่อน
อย่าสั่งให้ปืนอยู่ข้างบนแต่เสือกไปเล่นลงรถกูยิงไงก็ไม่รู้อันนี้
เดี๋ยวรถใครก่อน
จริงแค่ปืนอยู่ข้างบนแล้วกูก็ลงไปเล่นไม้อยู่ข้างล่าง
ไม่แล้วมึงไปชุบก็ลงรถแล้วก็บอกยิงหน่อยงง
วิชั่นอยู่ไหนวะเพื่อน
ไปด้วยเกล
เฮ้ยใครขโมยรถกูไป
เกลเกล
ทำไมเต่าอะไรอยู่บนอ๋อตู้ เอ ที เอ็ม ลอยได้
เกลเกลถ้าสมมติว่าเรารู้จุดแล้วถ้าสมมติว่าต่อไปอ่ะเราโดนบุกบ้านอ่ะเกี่ยวกับพี่ทุบตรงนั้นให้ให้ระเบิดโอเคปะ เราจะเป็นสองคนที่เสียสละกันโอเคไหม
เสียสละแล้วไม่ใช่เราตายสองแล้วเขาแล้วเขาตายคนเดียวอ่ะไม่เอานะถ้าแบบเสียสละเขาตายสิบ
ตอนที่เขามาเยอะๆไงเกลตอนที่เขาแบบว่าเข้ามา
คนนี้
เมื่อกี้เราลืมคิดไปเลยอ่ะ
หาท
เกลยิงแล้วเดี๋ยวพี่ตีซ้ำโอเคปะตรงถังตรงนั้นอ่ะเราจะเป็นสองแบบวีรบุรุษช่วยแก๊งโอเคไหม
ำอ่ะฮะ
ชื่อเกี่ยวกับพี่จะต้อง
ก็ยิงให้เขาล้มแถวนั้นเยอะ
ไปไปไปเจอห้องประชุมนะเจอห้องประชุมปิดเสียงเลยปิดเสียงปิดเสียงปิดเสียงจะเปิดเสียงทำไมล่ะ ห้องประชุม ห้องประชุม เออใครใครจะพาวรีบพาวนะเพิ่นใครจะพาวรีบพาวนะเพิ่นพาวฟรีนะเพิ่น